ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 17 ติดตามแผนการเตรียมส่งออกทุเรียนของอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่แปลงเกษตรแปลงใหญ่หมู่ที่ 10 ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ นางรุ่งรัตนาบุญหลง ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 17 พร้อมคณะ ลงพื้นที่แปลงเกษตรแปลงใหญ่ทุเรียน เยี่ยมชมผลการดำเนินงานของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนทุเรียน ที่เข้าร่วมโครงการเกษตรแปลงใหญ่ ซึ่งสามารถสร้างรายได้เพิ่มผลผลิต โดยเฉพาะการส่งออกทุเรียนไปประเทศจีน โดยผ่านการรับรองมาตรฐานผลผลิตทางการเกษตร โดยกรมส่งเสริมการเกษตร หรือ GAP ทั้งนี้ทุเรียนของอำเภอลับแล โดยเฉพาะพันธุ์หลงลับแลและหลินลับแล ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI อีกทั้งผลผลิตยังได้มาตรฐานไม่มีสารปนเปื้อน เกษตรกรส่วนใหญ่ได้มีการนำถ่านไบโอซ่ามาช่วยเพิ่มผลผลิตอีกด้วย สำหรับมาตรฐาน GAP นั้น ชาวสวนอำเภอลับแลสามารถผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่เข้าร่วมเกษตรแปลงใหญ่แล้วจำนวน 93 แปลง จากจำนวนทั้งสิ้น 121 แปลง นับว่ามีจำนวนที่มาก ทางด้านสำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์จะได้เร่งอบรมให้ความรู้เพื่อให้สามารถผ่านการรับรองมาตรฐานครบทั้งหมด คาดว่าภายในปี 2565 นี้ ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณนาคาคะเลิศลำผู้สื่อข่าวจังหวัดอุตรดิตถ์
แฮปวีคืออะไร